ภาษาพาเพลิน สวัสดีค่ะ
你好
อาจารย์เฉินพร้อมยังคะ
พร้อมแล้วครับ
ไปกันเลยค่ะ
โอ้โห ที่นี่มีแต่ภาพเขียนสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ อาจารย์เฉินตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่นิทรรศการศิลปกรรมช้างเผือกครั้งที่ สอง ค่ะ The Second White Elephant Art Award Exhibition Award รางวัลค่ะ
获奖ได้รางวัล艺术展นิทรรศการศิลปะ
Emotional ให้ความรู้สึกค่ะ แต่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 และภาพเขียนที่ได้รับรางวัล White Elephant Award ได้แก่ น้ำชีวิตธรรมชาติค่ะ
水น้ำ生命ชีวิต自然ธรรมชาติครับ เย้
สนับสนุนโดย มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี